ฝากเตือนนะครับ โรงแรมนะครับที่ตั้งราคาตามคู่แข่ง หลายๆโรงแรมครับ บางคนเนี่ยชอบมีพี่น้องพนักงานนะครับบอกว่าตั้งราคายังไงก็ตั้งตามคู่แข่งอย่างคู่แข่งขึ้นก็ขึ้น คู่แข่งลดเราก็ลดอะไรอย่างเงี้ยคำถามคือแล้วเรารู้ได้ไงว่าโรงแรมนั้น คนที่ตั้งราคาเนี่ยไอ้ขึ้นขึ้นลงลงของโรงแรมต่างๆ ที่เราเฝ้ามอนิเตอร์อยู่เนี่ยเขาตั้งถูกหรือตั้งผิด อันดับหนึ่งนะเขาตั้งถูกหรือตั้งผิดอันดับสองไอ้ที่ตั้งไปที่เขาตั้งอ่ะเขาขายได้กี่ห้องกี่ room night รู้ปะไปรู้กับเขาไหม ก็ไม่รู้อีกใช่ไหม คำถามคือแล้วทำไมเราต้องไปตามเขาอย่างนั้นด้วยล่ะเรารู้ไหมว่ากระบวนการคิดของคนที่ตั้งราคานะของโรงแรมอื่นๆเขาเป็นยังไงเราเคยคุยกับเขาไหม เราเคยเจอเขาไหม ดังนั้นก่อนที่จะไปตั้งราคาตามโรงแรมอื่นแนะนำนะ ลองนัดกินกาแฟกินข้าวเนาะผัดกันเลี้ยงก็ได้โรงแรมวันนี้ไปโรงแรมนู้น เขาเลี้ยงเขาเชิญเขามาโรงแรมเราเราเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อพูดคุยจะได้รู้ไงว่าเข้าใจว่าเขามีหน้าที่ปรับเปลี่ยนราคานะแล้วจะได้เข้าอกเข้าใจเขาเนาะเขามีกระบวนการคิดยังไงโดยทั่วๆไป รู้จักกันบ้างเนาะอย่างน้อยมันก็จะดีกว่าที่เราไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นใครมีความคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะได้มีข้อมูลที่มันแบบว่าเข้าถึงเข้าใจคนคิดบ้างนะครับไม่งั้นเราก็ไม่รู้เลยนะว่าไอ้ที่เราตามเขาอยู่เนี่ย ตามใครอยู่อาจจะเป็นเด็กฝึกงานหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเข้าใจปะ นะดังนั้นใช้ข้อมูลเนาะให้มันรอบด้านนะครับเพื่อการตัดสินใจที่ดีขึ้นยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ เราคุยกันครับ